ค่ะเนี่ยนะคะ ดอกที่หนึ่งถักวนรอบงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็ วนรอบงานเสร็จเรียบร้อยตัดไหมเก็บไหมนะคะ ค่ะ ทีนี้มาดูดอกที่สองนะคะ ดอกที่สองก็จะอยู่ตรงมุมที่หัวไหล่เนี่ยนะคะ ขอเปิดงานออกมาแบบนี้ ค่ะ มีจุดต่อ เอ่อ สองจุดนะคะ มุมนี้กับมุมนี้นะคะ ดอกที่สอง เนี่ยค่ะ ดอกที่แขนเสื้อนะคะ ตอนแรกพับครึ่งอยู่แบบนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะต่อก็ขอกางออกมาแบบนี้นะคะ ขอเปิดออกมาแบบนี้ ค่ะ ดอกที่หนึ่งต่อตรงนี้ค่ะ ต่อที่ห่วงที่สิบนะคะ เนี่ยค่ะ ดอก A ดอกที่สองนะคะ เตรียมขึ้นมาเสร็จเรียบร้อย ห่วงแรกโซ่ สาม เอ็กซ์ ไว้ได้เลยค่ะ ห่วงนี้ไม่ต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อที่ห่วงที่สองนะคะ ก็โซ่หนึ่ง ต่อเข้าไปที่ห่วงที่สิบนับมาจากมุมตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ ค่ะ แทงผ่านเข้าไปเสร็จแล้วก็ถักซิกแซกนะคะ สลับไปมา ห้าครั้งนะคะ ห่วงที่สองนะคะ โซ่หนึ่งไปข้างหลัง แล้วก็มาข้างหน้าได้สองห่วงแล้วค่ะ ไปที่ห่วงที่สามค่ะ ห่วงที่สี่นะคะ ไปข้างหลังก่อน เสร็จแล้วก็มาข้างหน้า อีกหนึ่งห่วงนะคะ ห่วงที่ห้าค่ะ โซ่หนึ่งไปข้างหลัง โซ่หนึ่งมาข้างหน้า เนี่ยค่ะ จุดต่อห้าห่วงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เสร็จแล้วถักโซ่ สาม เอ็กซ์ ที่ชิ้นหน้าไปห้าห่วงนะคะ ห่วงที่หนึ่งค่ะ ห่วงที่สอง ห่วงที่สาม ห่วงที่สี่ ห่วงที่ห้า เนี่ยค่ะ จะได้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เริ่มต่อกับดอกนี้ค่ะ ที่ห่วงที่หกค่ะ สอง สี่ หก นะคะ เริ่มต่อตรงนี้ ค่ะ โซ่หนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็ไปต่อเข้าห่วงที่หก นับมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ค่ะ เชื่อมเข้าไปที่ห่วงที่หก แล้วก็โซ่หนึ่งซิกแซกไปมา ห้า ครั้งค่ะ สามนะคะ สี่ ห้า เนี่ยค่ะ จุดเชื่อมต่อ ห้า จริงๆดอกนี้ก็จะถูกพับครึ่งแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวขอเปิดออกมาก่อน เปิดดอกที่แขนเสื้อแล้วกันนะคะ เนี่ยค่ะ เปิดออกมาแบบนี้ ก็ถักวนรอบงานได้เลยค่ะทีนี้ หลังจากนี้ เพราะว่าจุดเชื่อมต่อเราครบแล้ว มุมนี้ห้า อ่า ด้านนี้ห้านะคะ แล้วก็ว่างไว้ห้า ตรงนี้อีกห้า เสร็จแล้วที่เหลือ ที่เหลือวนได้เลยค่ะ โซ่สาม แล้วก็ถัก X วนไปจนรอบงาน เสร็จแล้วถึงตรงนี้ค่ะ ถึงตรงนี้นะคะ เชื่อมต่อกับห่วงแรกเนี่ยนะคะ เสร็จแล้วก็ X เก็บงาน ตัดไหมได้เลยนะคะ เดี๋ยวพับตรงนี้ให้ดู เนี่ยนะคะ ค่ะ เสร็จดอกที่สองแล้วนะคะ ชั้นนี้จะมีทั้งหมดสี่ดอก ก็ตอนนี้ก็ต่อ อ่า ถักวนดอกที่สองจนรอบงานได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาต่อที่ดอกที่สามค่ะ